29 สิงหาคม 2560 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เพื่อกระตุ้นให้ภาคอุตสาหกรรมการผลิต ธุรกิจบริการ ปรับปรุงประสิทธิภาพโดยใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ผลักดันให้เกิดผู้เชี่ยวชาญ ที่เพียงพอต่อการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม และยังเพิ่มต้นทุนขีดความสามารถให้กับผู้เชี่ยวชาญในประเทศ พร้อมพัฒนาศักยภาพ และบูรณาการความร่วมมือในเครือข่ายหน่วยงาน ปีพุทธศักราช 2561 กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดตั้งสถาบันพัฒนาบุคลากร สาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ เพื่อรองรับการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นอกจากนั้นยังกำหนดให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น เป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเทคโนโลยีชั้นสูง สาขาโลจิสติกแมคคาทรอนิกส์และออโตเมชันตามนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศพร้อมได้จัดสรรงบประมาณจัดซื้อคุรุภัณฑ์ให้สถาบัน สามารถดำเนินการฝึกอบรมทักษะด้านระบบอัตโนมัติและแมคคาทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้จังหวัดขอนแก่นมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบการผลิต ส่งเสริมการพัฒนาด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีชั้นสูง การเป็นสมาร์ทซิตี้ก้าวสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ ที่สำคัญคือการสร้างความเข้มแข็งจากฐานราก โดยการยกระดับมาตรฐานฝีมือของแรงงาน ด้านระบบอัตโนมัติ และแมคคาทรอนิกส์เพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญให้เพียงพอต่อการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ต่อมาจึงได้นำเสนอให้จัดตั้งสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและแมคคาทรอนิกส์ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาทักษะแรงงานด้านเทคโนโลยีชั้นสูง ด้านเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติและแมคคาทรอนิกส์แห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะมีความพร้อมด้านเครื่องมือเครื่องจักรและบุคลากรฝึกอบรม คาดว่าจะมีขีดความสามารถในการพัฒนากำลังแรงงานคุณภาพในด้านนี้ไม่น้อยกว่าปีละ 1,000 คน และสร้างเครือข่ายอนุภาคลุ่มน้ำโขงด้วย สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ มีระยะเวลาดำเนินการ 3 ช่วงคือ ระยะที่ 1 พัฒนากำลังแรงงานในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น รองรับการก้าวสู่เมืองสมาร์ทซิตี้ ระยะที่ 2 พัฒนากำลังแรงงานในเขตพื้นที่ใกล้เคียง ร้อยแก่นสารสิน ระยะที่ 3 พัฒนากำลังแรงงานในเขตพื้นที่ภาคอีสาน รองรับพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคอีสาน NEEC กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พร้อมเป็นหน่วยงานในการพัฒนาบุคลากร เพื่อความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยี